ท่านผู้ชม หลังจากพ่อนายก ก็คือคุณทักษิณ ได้พูดถึงประเด็นทำสงครามกับว้าแดง ลักษณะก็คือเป็นฐานการผลิตยาเสพติด แล้วก็ต้องทำสงครามแล้ว เดือนสองเดือนนี้กระทรวงต่างประเทศจะไปเจรจา กับประเทศเพื่อนบ้านและถ้าจัดการไม่ได้เราจะมีวิธีการจัดการของเรา ล่าสุด สำนักข่าวอิรวดีรายงานว่าโฆษกกองทัพสหรัฐว้า โอยีรัง ซึ่งมีกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ในว้าในรัฐฉานของเมียนมา ได้ออกมาตอบโต้คำกล่าวหาของคุณทักษิณที่ระบุว่ากองทัพว้า เป็นต้นตอของการผลิตยาเสพติดข้ามแดนโดยโฆษกว้าระบุว่า คำกล่าวของนายทักษิณเป็นเพียงข้อกล่าวหา จะต้องหาหลักฐานมาแสดงให้ชัดเจน ขณะที่กองทัพว้ากำลังต่อสู้กับยาเสพติดเช่นเดียวกับทางการไทย ทุกคนรู้ดีว่ามีกลุ่มติดอาวุธหลายกลุ่มในพื้นที่ชายแดน และว้าเองต่อสู้กับยาเสพติดอย่างต่อเนื่อง โฆษกกองทัพว้าระบุว่าแม้รัฐบาลไทยจะอ้างว่ายาเสพติดมาจากพื้นที่ของว้า แต่นั่นไม่ได้แปลว่าว้าแดง จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการผลิตหรือค้ายาเสพติด เนื่องจากเป็นการตั้งถิ่นฐานอยู่ในพื้นที่ชายแดนซึ่งแน่นอนว่ายาเสพติดที่ลักลอบจากพื้นที่ตอนในของประเทศ ย่อมต้องผ่านพื้นที่ชายแดนบ้างเป็นธรรมดา หมายถึงอาจจะผลิตจากตอนในแล้วมาผ่านพื้นที่ชายแดนของว้าเหรอ โฆษกกองทัพว้ายืนยันว่าว้าแดงเอง ไม่ได้นิ่งนอนใจต่อปัญหายาเสพติด และขอให้ฝ่ายไทยพิจารณาหลักฐานอย่างรอบด้าน ก่อนจะกล่าวหาแบบเหมารวมต่อกลุ่มชาติพันธุ์ในพื้นที่ชายแดนของเมียนมา ท่านผู้ชม นึกย้อนไปตอนคุณทักษิณพูดเอาไปฟังดูก็ได้ไหม เสียงคุณทักษิณเกี่ยวกับกรณีของว้าแดง โดยคุณทักษิณระบุว่าถ้าเมียนมาไม่สามารถจัดการกับกลุ่มติดอาวุธผลิตยาเสพติดไทยจำเป็นต้องดำเนินการเองเพราะถือเป็นศัตรูของประเทศไทย ถ้าคุณยังผลิตยาเสพติดอยู่คุณคือศัตรูของประเทศไทย นี่ฮะท่านผู้ชม กระทรวงต่างประเทศจะเดินทางไปหารือกับรัฐมนตรีต่างประเทศของเมียนมาเพื่อหารือถึงความร่วมมือในการกดดันกลุ่มผลิตยาเสพติดในประเทศเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะว้าแดง
แหล่งผลิตเนี่ย ถ้าพม่าบอกว่าจัดการไม่ได้ เพราะเป็นชนกลุ่มน้อย เราคงต้องขออนุญาตจัดการเองมั้ง มันเป็นศัตรูของเราอ่ะมันอยู่ในพื้นที่ไหนถ้าเขาจัดการให้ไม่ได้ เราต้องขออนุญาต วิธีจัดการของเราต้องมีวิธีที่สากลรับได้ เดือนสองเดือนเนี่ย รัฐมนตรีต่างประเทศต้องไป พบปะกับเพื่อนบ้านทั้งหมดเพื่อผนึกกำลังกันจัดการให้ว้าแดงเลิกผลิตยาเสพติด ถ้าคุณยังผลิตคือคุณคือศัตรูของประเทศไทย เราไม่ควรจะมีความปราณีกับศัตรู ถึงเวลาที่ต้อง ความชัดเจนต้องเกิดการจับมันเป็นปลายทางของการหลังจากการผลิตแต่ว่ามันเป็นต้นทางของการที่เข้ามา
การเมืองเนี่ยคนไม่ชอบคุณทักษิณยังไงก็ไม่ชอบ นี่บางคนไม่ชอบถึงขนาดเข้าข้างว้านะเนี่ย จริงๆ คุณรังสิมันต์โรมเมื่อวานนี้ก็ยังเห็นด้วยเลยเพียงแต่ไม่ควรจะเป็นคุณทักษิณ
คือก็บอกว่ายืนยันตามนั้นนั่นแหละค่ะตามที่คุณทักษิณพูดแหละว่ารัฐบาลต้องทำสงครามยาเสพติดกับว้าแดงเพราะวันนี้แหล่งยาเสพติดใหญ่ระดับโลกก็คืออยู่ที่ว้าโดยเฉพาะยาเสพติดประเภทแอมเฟตามีนกับยาบ้าดังนั้นถ้าไม่ทำอะไรเลยมันจะแพร่ระบาดในเมืองไทยและมันจะแย่ลงอย่างแน่นอนและคุณโรมบอกว่าว้าแดงยังมีพฤติกรรมไม่เกรงใจรัฐบาลไทยหรือประชาชนด้วยเพราะธุรกิจที่พวกว้าทำคือเหมืองทองเหมืองแร่แรเอิร์ธแล้วก็ปล่อยสารพิษลงแม่น้ำกกจนเกิดการชุมนุมกันในพื้นที่จังหวัดเชียงรายแต่ถามว่าว้าหยุดไหมก็ไม่หยุดเพราะเขารู้สึกว่าประเทศไทยจะไปทำอะไรเขาได้ เขาไม่คิดว่ารัฐบาลไทยจะมีน้ำยาอะไรไปดำเนินการ ดังนั้นเห็นด้วยถ้ารัฐมนตรีต่างประเทศจะไปคุยกับประเทศต่างๆในอาเซียนแล้วก็ต้องคุยกับจีนด้วยส่วนกลุ่มว้าก็ต้องมีมาตรการไล่จากเบาไปหาหนักที่สำคัญคือต้องมีการขีดเส้นตาย
ทั้งนี้ทั้งนั้นบอกในทำนองว่านายกต่างหากใช่ไหม
คือบอกเรื่องนี้มันเป็นหน้าที่ของรัฐบาลก็อยากให้คุณแพทองธารเป็นผู้นำในเรื่องนี้โดยเข้าใจว่าคุณแพทองธารเนี่ยอาจจะขอคำปรึกษาจากคุณทักษิณเพราะว่าเป็นพ่อเป็นลูกกันแต่ถ้าประชาชนไม่ได้ยินว่ารัฐบาลจะดำเนินการอย่างไรแล้วต้องมานั่งรอฟังคุณทักษิณเนี่ยอันนี้รัฐบาลประเทศเรามีปัญหา
ที่ผ่านมาเนี่ยว้านะครับโดยเฉพาะว้าแดงเนี่ยเขาก็มีพฤติกรรมคือเขาไม่ได้เกรงใจอะไรในรัฐบาลไทยเขาไม่ได้รู้สึกว่าประเทศไทยเนี่ยนะครับจะไปทำอะไรเขาได้เขาไม่ได้คิดว่ารัฐบาลไทยเนี่ยมีน้ำยาที่จะไปดำเนินการอะไรดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าการที่จะต้องทำอย่างใดอย่างหนึ่งกับทางว้าเนี่ยเป็นเรื่องเร่งด่วนเป็นเรื่องที่มีความจำเป็นเราก็ต้องมีมาตรการที่ไล่จากเบาไปหาหนักแต่สำคัญคือมันต้องมีการขีดเส้นตายผมยืนยันว่าเรื่องนี้มันเป็นหน้าที่ของรัฐบาลผมอยากให้คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะครับ เป็นผู้นำในเรื่องนี้เอาล่ะคุณอุ๊งอิ๊งอาจจะปรึกษาขอคำปรึกษาคุณทักษิณยังไงก็แล้วแต่เนี่ยอันนี้ผมเข้าใจเป็นพ่อเป็นลูกกันแต่ถ้าเกิดสุดท้ายเนี่ยประชาชนคนไทยไม่ได้ยินอะไรเลยว่ารัฐบาลนี้จะดำเนินการยังไงต้องไปรอคุณทักษิณอย่างเดียวเนี่ยผมว่าประเทศเรามีปัญหาอีกแบบหนึ่ง แล้วมันคือส่วนหนึ่ง ที่ทำให้ว้าเขาไม่เกรงใจประเทศไทยหรือเปล่าเพราะเขาไม่ได้รู้สึกว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย นะครับมีความเป็นผู้นำมากเพียงพอเพราะเขาไม่ได้รู้สึกว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยสามารถที่จะแก้ปัญหาหรือทำอะไรเขาได้ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าคุณทักษิณควรจะส่งเสริมบทบาทลูกสาวตัวเองเนี่ยให้เป็นนายกรัฐมนตรีอย่างแท้จริงได้แล้วส่วนใครจะช่วยอะไรได้ยังไงเนี่ย ก็ให้วางบทบาทตัวเองในลักษณะของการหนุนนายกไม่ใช่ทำให้นายกกลายเป็นนอมินีแล้วเอาตัวเองเนี่ยมาเป็นนายกแห่งความเป็นจริงซึ่งมันไม่ควรจะเป็นแบบนั้น
ประชาชนแหละคล้ายๆคุณณัฐพงษ์คุณเท้ง
ค่ะ
คือมันต้องชูบทบาทนายกรัฐมนตรีอะไรประมาณนั้น อันนี้เป็นข่าวหลังจากที่ว้าโฆษกกองทัพว้าแดงได้ออกมาตอบโต้คุณทักษิณ อ่ะท่านผู้ชม